ครับ หญ้ายังต้องเอาลงมานี่ข้างล่างนะ ไอ้แสบนี่ อ่ะ แม่วัวเกิดนะครับพี่น้อง ได้การ เกิดลูกน้อยแล้วบัดนี้ ได้งัวเพิ่มแล้ว เออ ลูกออกสีแดงๆ วะ ลูกไอ้นี่ครับ ลูกไอ้นี่ กลัวหมาอย่างเดียว ไอ้หลายกาด เอา เพิ่งเกิด โอ้ นุ่นตะกวดไปแล้ว นุ่น นุ่น นุ่นตะกวดไปอีกแล้วตัว รกยังไม่ออกเลยนะ เออ พอดีมันขึ้นเอาหญ้าให้เล็กยาย เอา ออกซะแล้ว เอาหนู เอา เห็นแล้ว เออ ออกซะ แสดงว่าไม่เยอะ มาลูกมา มา มาหนูมา โอ้ แข้งขาใหญ่จังเว้ย มา มา มาเร็ว มา มาเร็ว <laughs> เอางามเว้ย นี่ อี มา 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 มาเร็ว มา เอ้ย เอาสีงามจังวะ อ๋อ ก้านแข้งก้านขาใหญ่ปึ๊ดเลย มา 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 ตุ๊ดตุ๊ด สมาชิกใหม่ โอ้ ขนยาวเฟื้อยเลย มันใช่ลูกไอ้นั่นหรือเปล่าวะ มันจะไม่ออกสีนี้ เห็นคนมาเนี่ย แข้งขาใหญ่ เอาเป็นตัวเมีย ตัวเมียเป็นตัวเมีย หากินนมเลยเว้ย แม่นี้ให้แต่ลูกตัวเมียเว้ย แต่ว่าเป็นลูก สีงามแข้งขาใหญ่มากเลย กินนม กินนม เออ เอา กิน เอา เออ เอา กินนมเลยเว้ย รกยังไม่ออกนะ แสดงว่าเพิ่งเกิดครับนี่ เอา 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 กินนมไปแล้วเว้ย เอาคนมาแข็งแรงเลย ไม่ได้เอาผ้ามาเช็ด อ้าว มันแข็งแรงปึ๊ดเลย กลัวมันตกน้ำ เดี๋ยวเอาตัวผู้ใหญ่ เอาตัวผู้ไปไว้กลาง ให้มันกินหญ้ากลางน้ำก่อน หญ้าหมดเปล่าวะ ว่าแล้วเมื่อวานมันเป็นลั่นๆ ก็เลย เอ๊ะ ธรรมดาจะมัดในน้ำนะ สีสวยเลย เราต้องไปหอบหญ้าขึ้นมาให้นางเลย ย้ายหลักเลย บิสมิลลาห์ เก่งเชือก วัวแม่นี่ไม่ค่อยปั่น ไม่ค่อยนั่น เพิ่งเกิดด้วย ไม่เป็นไร มันเดินแข็งแรงแล้ว ไม่ตกหรอกน้ำ กลัวหมาอย่างเดียว เอ้ย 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 มา มาเร็ว มา มาเร็ว ไอ้ มันสีสวยจังวะ ฮะ มานี่ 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 เร็ว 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 มา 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 แม่มันกินหญ้าอย่างเดียว ห่วงลูกแล้ว กลัวมันตกน้ำอย่างเดียว ต้องพาขึ้นไปนู่นนะ พาขึ้นนู่นดีกว่า มันเป็นน้ำ ไปนู่นไป อ๋อ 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 แข็งแรง เอาตรงนี้แหละ เอา ได้กินหญ้า เอา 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 ให้แม่มันถึงน้ำนะ มันมีน้ำอยู่หน่อยนึง ตอนนั้นน่าจะกินได้ ถึงไหม กลัวหมาอย่างเดียวเนี่ย ค่อยมาเอาถึงน้ำ เสียวยะ เสียวอันนี้ ลกยังไม่ออก ได้ใจ เอา กิน เอา กินนมไปแล้ว เอา กิน เอา เสียงว่าเกิดตอนหัวรุ่งหรือตอนเช้า มันก็เก่งไว้ออกลูกมาเกิดตอนเช้าเป็นตัวเมียด้วยอี สีมันสวยยังวะ ให้ลูกเก่งวัวแม่นี่ แข้งขาใหญ่บึ้งเลย รถไถ ไถนา เก็บอันนี้ออกเดี๋ยวมันพัน โอ้ หล่นลงเยอะก้านมะพร้าว หมด พอหล่นลงก็ขโมยเก็บอย่างเดียว ของไม่ต้องกิน ลูกสาวก็อยู่ฝั่งโน้นนี่เอาเก็บก้านมะพร้าวก่อนแล้วก็จะเอา ไปจุดนะ หรือตัวผู้ใหญ่มาไว้นู่นมันจะได้ไม่กิน ได้ไหมตัว ถึงไหมตรงนั้น สวยตัวเมียด้วย ขนยาวฟึดเลย ให้ลูกเก่งไว้บัวนี่ ตัวพี่เป็นตัวผู้ตัวนี้เป็นตัวเมียเฉยเลย กินนมเลย อ้าว ดูดนมเป็นแล้วเว้ย คาบนมเป็นแล้วอ้าว ดูดนมแล้วตึ๊บ เดี๋ยวตัวนู้นเอาลงไปกินหญ้าในนู้น ดูดจุบๆเลย ลกยังไม่ออก ดูดดังจบจบเลย อ้าว เออ เอา เออ เอา <laughs> สีสวยปึ๊ดเลย พ่อมันเป็นแองกัส สวยงามตามท้องเรื่อง ตัวเมีย